สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ Pick a Deck ความรู้สึกของคนที่คุณแอบรัก episode ที่ 1 นะคะ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง <laughs> อะไรนะคะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปเลือกไพ่กองที่คุณชอบกันได้เลยค่ะ Deck ที่1นะคะ ความรู้สึกของคนที่คุณแอบรัก แอบชอบนะมาดูกัน หมอขอสับไพ่หนึ่งครั้ง นะคะ มาเริ่มดูกัน จุดเริ่มต้นของความรักระหว่างคุณกับเขาคืออย่างไรคะ Two of Cup โอเค คือมองตาแล้วรู้ใจเลย ง่ายๆเลยก็คือว่ารู้สึกปิ๊งกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ รู้สึกมีความรู้สึกพิเศษต่อกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ นะคะ แต่ในบางคนบางท่านก็มีอุปสรรคปัญหาก็คือ อาจจะเจอกันแป๊บเดียวนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าทำไมกลับบ้านมารู้สึกนึกถึงเขา แล้วสถานการณ์เป็นยังไงอีก Four of Wands คนคนนี้อาจจะเคยแต่งงานมาก่อน คนคนนี้อาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเคยเพิ่งเลิกกับแฟนเก่า นะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ The Chariot แต่ว่าก็ให้ระวังนะคะ คนที่มาดูคลิปนี้ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์รักซ้อนนะจ๊ะ อ่ะหรือเรารู้ตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันต่อถึงเหตุการณ์กันก่อนนะคะ อ่ะแต่เอาเป็นว่าจุดเริ่มต้นในความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าคุณเคยมีแฟนอยู่แล้วเขาไม่มี แต่สุดท้ายคุณเลิกกับแฟนแล้วกลับมาเจอเขาอีกครั้งหนึ่ง Seven of Wands โอเค แต่ตอนกลับมาคุณเองก็เหมือนกับ 50-50 กับความรักครั้งใหม่ ยังไม่แน่ใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าจะให้มันไปในทิศทางไหนดี จะเป็นยังไงดีนะคะ มาทีนี้มาดูกัน เขาคิดยังไงกับคุณคะ Five of Wands ถ้าคุณเจอกันในงานเลี้ยงนะ บอกเลยว่ามันมีแนวโน้มบางคนบางท่านเจอกันในงานเลี้ยง เจอในเรื่องของเพื่อน เจอในเรื่องของงาน เขามองคุณแบบเหมือนมองทะลุผ่านทุกคนมา แล้วมาเห็นคุณอะเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าเขาถูกชะตากับคุณอะกับคนเนี้ยรู้สึกอยู่ด้วยแล้วเป็น safe zone มีความปลอดภัยในความรู้สึก แต่ว่าถามว่าเขายังคิดอะไรอยู่ Page of Cup คือเขาเพิ่งแค่เริ่มต้นชอบ ยังไม่ได้สนใจหรือว่าต้องการอะไรมากขนาดนั้นนะคะ เขาชอบคุณมากไหม ชอบแน่นอนนะคะ แต่ว่าเขาอยากให้มันค่อยเป็นค่อยไปดูสิ เนี่ย เหมือนช่างตีเหรียญ Ace of Pentacles ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วไปอย่างมีเหตุมีผลด้วย เพราะเขาเองก็มีเรื่องของความรักของเขาที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของเขามันไม่โอเคอ่ะ เจอความรักที่ร้ายๆมาก่อน เจอความรักที่กดดันอึดอัดมาก่อนนะคะNine of Cup แต่ในสายตาเขานะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ และเป็นคนมีเสน่ห์แบบเก่ง รอบตัว เป็นคนมีเสน่ห์ มี energy มีความแบบใครอยู่ใกล้ด้วยแล้ว happy นะคะ มีเสน่ห์มาก โดยเฉพาะ sex appeal ถ้าไพ่ใบเนี้ยนะคะคุณอาจจะแบบไม่ได้แต่งตัวอะไรมาก แต่อาจจะเป็นคนมี sex appeal จากภายใน บุคลิกภาพ การพูดจา นะคะ หรือว่าด้วยรูปร่างหรืออะไร อันนี้ในบางคนบางท่าน แต่เอาเป็นว่าเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะเขาสนใจคุณมากแค่ไหน Two of Pentacles ก็สนใจพอสมควรนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าสนใจแล้วไม่สามารถจัดสรรเวลาในชีวิตได้จดจ่อกับที่คุณคนเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะคะทีนี้มาดูคุณบ้าง แล้วคุณล่ะคะ ชอบคนนี้มากแค่ไหน The Fool ไม่ได้ชอบขนาดนั้น ยังไม่แน่ใจขนาดนั้น แต่แค่รู้สึกว่ากลับบ้านมาทำไมคิดถึงเขา นึกถึงเขาอ่ะ The Fool มันขึ้นมา แต่อย่างหนึ่งคุณเพิ่งอกหัก Three of Swords สามดาบเห็นไหมชัดเจนมากเลย คุณเพิ่งอกหัก หรือเคยมีบาดแผลเรื่องความรักอย่างเจ็บหนัก เคยเจอรักสามเศร้า เคยเจอรักซ้อน เคยเจอความสัมพันธ์ เคยโดนมีความสัมพันธ์แบบแฟนทำอะไรร่างกาย อันนี้เนี่ยบางคนบางท่านนะ หมอต้องอ่านให้กว้างต้องเข้าใจนะคะทุกคน แต่เป็นว่าคุณเคยเจ็บช้ำในเรื่องความรักมาก่อน อือฮึโอ้โห The Tower คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันอาจจะน่ากลัว อีกนัยหนึ่งคือคุณไปเจอความสัมพันธ์กับคนนี้แล้วคุณรู้ว่าเขาเองนั่นแหละที่ยังมีแฟนอยู่ยังคาราคาซังเรื่องคนรักเก่าอยู่ยังมีคนรักอยู่คุณรู้สึกว่ามันอันตรายกับคุณนะความสัมพันธ์เนี้ย นะคะแต่ถามว่าชอบเขาไหมโอ้โหจริงๆลึกๆภายในจิตใจชอบเขามากแต่การกระทำของคุณใน3ใบแรกที่เกิดขึ้นคือ ฉันพยายามห้ามจิตใจตัวเองไม่อยากให้เอาใจลงไปเล่น กลัวผิดหวังกลัวเสียใจนะคะ อ่ะต่อไปเขาคนนี้ค่ะเขาคิดอยากจะจริงจังกับคุณไหม ถ้าสถานการณ์มันเป็นไปได้ด้วยเหตุและผลไพ่เขาเป็นไพ่เหรียญตลอดเลยเห็นไหม เหตุและผล ปัจจัยต่างๆมันลงตัวเขาก็พร้อมที่จะอยากคบหาคุณอยากคุยกับคุณไปเรื่อยๆอยากลองเข้ามาคุยอยากลองเข้ามาทำความรู้จักเรื่องอนาคตค่อยว่ากัน นะคะคือเขามองอนาคตแบบระยะสั้น7วันคุยกันได้10วันคุยกันได้6เดือน3เดือนคุยกันได้ก็ไปต่อประมาณนี้ แล้วคุณล่ะคะอยากจริงจังกับเขาไหม ไม่ค่ะคุณกลัว คุณกลัว Ace of Swords คุณกลัว คุณกลัวคุณไม่คิดคุณไม่กล้าคิดแต่ลึกๆอ่ะมีความรู้สึกถ้ามันเป็นไพ่8ดาบอย่างนี้หมายถึงการฝังตัวเองการแบบปิด เขาเรียกว่ามัดตัวเองอยู่กับความรู้สึกตรงเนี้ยมันเปิดเข้าไปในใจได้ว่าจริงๆรู้สึกกับเขาแล้วก็รู้สึกมากเหมือนกันรู้สึกมากด้วยแต่ก็กลัวแล้วก็พยายามผูกมัดตัวเองเพื่อไม่ให้หักห้ามใจอะนะคะคุณอาจจะเคยเสียใจมามากๆคุณกลัวการเสียใจนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรคะ Seven of Cups ความสัมพันธ์นี้จับต้องยังไม่ได้7ถ้วย นะคะ ยังจับต้องไม่ได้ Ace of Cups คือมันจะมีช่วงเวลาระยะหนึ่งที่คุณห่างกันไปบางคน ห่างกัน6เดือน นะคะ ห่างกัน6เดือนหลังจากนั้นคุณกับเขาอาจจะได้มีการกลับมาติดต่อพูดคุยกันในเรื่องงานอาจจะคุณเดินทางไกลหรือเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งบนโลกใบนี้หรือในประเทศนี้ The World แล้วคุณมีโอกาสจะได้เจอเขาโดยบังเอิญเรื่องนี้มันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกนะคะ แต่ในขณะนั้นเองคุณเองก็มีคนอื่นคุยด้วยหรือมีคนของคุณอยู่แล้วด้วย นะคะ คุณกับเขาก็เลยจะได้กลับมาคุยกัน นะคะในฐานะอะไรคะขอดูหน่อยสุดท้ายแล้ว The Hermit ยังไม่ใช่ในฐานะแฟนหรือฐานะของคนสำคัญในชีวิต นะคะแต่ก็ไม่ใช่สถานะตัวเลือกด้วยนะ เป็นฟีลที่เหมือนกับว่าคุยแล้วทักคุยแล้วทักคุยกันได้คุยกันไปคุยกันมานะคะคุยกันไปคุยกันมา แล้วก็บางคนอาจจะหลุดไปถึงความสัมพันธ์ The Devil นะใบนี้เป็น Friend with Benefit เป็นความสัมพันธ์แอบกิ๊กกิ๊กกักกักกันต้องระมัดระวังนะคะความสัมพันธ์นี้ นะ อย่างน้อยๆให้มันทุกอย่างมันเริ่มต้นค่อยเป็นค่อยไปอนาคตให้มันถูกต้องก่อน ถ้าคุณทำอะไรที่ถูกต้องหมอเชื่อว่าอนาคตมันจะมีความดีอยู่ตรงนั้น จะดีเราดีเขาก็ว่ากันไปแต่ไม่หมอไม่ได้ฟันธงว่าจะได้คู่กันหรือไม่ได้คู่กันแต่มันว่า สุดท้ายถ้าเราเริ่มต้นได้ดีจะ จุดจบ จะเส้นทางสุดท้ายของความสัมพันธ์จะเป็นยังไงมันจะดีมากกว่าร้ายนะ นะคะแต่ก็เอาเป็นว่าสถานการณ์คือต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องเกิดขึ้นนะคะ อ่ะข้อความที่เขาอยากบอกคุณหนึ่งใบ คุณเป็นเหมือน buddy ในความคิดของเขา คุณมีอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่รู้ในตัวเขาคุณรับรู้ถึงความรู้สึกของเขาได้ดีกว่าคนอื่น ถึงจะไม่ค่อยได้เจอกันหรือจะกลับมาเจอกันอีกทีนะบอกเลยว่าคุณพูดอะไรประโยคแรกมาเขารู้สึกว่า ทำไมคนนี้พูดอะไรเหมือนรู้ความในใจของเราว่าเราเหนื่อยเราท้อเราล้านะคะ ข้อความที่คุณอยากบอกเขา judgment ชัดเจนมากเหมือนคุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นคู่กรรมคู่เวรหรือเปล่า มันอันตรายแล้วมันเสี่ยงมัน dangerous มากๆเลยนะ ตัวคุณก็เหมือนกับว่าขอรอดูแล้วกัน นะคะแหมจิ้งจก คุณก็มองว่าขอรอดูไปก่อนแต่คุณไม่ได้ปิดโอกาสกับมันนะคุณมองว่าขอดูไปก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอคำแนะนำหนึ่งใบไพ่เดอะมูน คุณรู้ดีอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นในรูปแบบไหน อย่า เล่นกับไฟตอนไฟมันร้อนหมอบอกได้แค่นี้เลย นะคะโอเค ประมาณนี้เลยนะคะกับ Pick a Deck นะคะกับ deck ที่1นะคะกับ deck ที่1นะคะ deck ที่1นะคะความรู้สึกของคนที่คุณแอบรัก Deck ที่2ค่ะ ความรู้สึกของคนที่คุณแอบรักนะคะหมอขอจับไพ่หนึ่งครั้ง เริ่มกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นของความรักระหว่างคุณกับเขานะคะคืออะไรคะ The Star คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือเคยรู้จักกันมาอยู่แล้ว นะคะทั้งทางโลกโซเชียลมีเดียหรือเพื่อนของเพื่อนแนะนำให้รู้จักแต่เป็นว่าคุณรู้จักกันมาอยู่แล้วรู้จักกันที่ทำงานหรือรู้จักกันโดยทั่วไปเคยรู้จักเคยเจอกันในร้านหนังสือเคยคุยกัน แต่สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณคือเริ่มต้นมาจากการ healing ใจซึ่งกันและกันคุณเป็นที่ปรึกษาเขาเขาเป็นที่ปรึกษาคุณ นะคะ มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ค่อยมีใครรู้ คุณก็คุยกับเขาอยู่เรื่อยๆเขาก็คุยกับคุณอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ค่อยมีใครรู้เพื่อนก็ไม่ได้คุณก็ไม่ได้บอกเขาก็ไม่ได้บอกใครนะคะมีโซเชียลมีเดียกันอยู่บ้าง อาจจะมีแค่ IG หรืออาจจะมีแค่ Facebook นะคะแต่ว่า ก็ไม่ได้อัปเดตว่ามาเจอกันมันเป็นที่ปรึกษากัน นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติหรือต่างภาษานะคะนี่ในกรณีบางคนบางท่าน นะหรือคนคนนี้อาจจะเป็นเจ้านายคุณอาจจะเป็นคนที่เคยคนที่เคย นับถือคนที่คุณเคยนับถือเป็นคนที่อายุมากกว่า อาจเป็นได้ในบางคนบางท่าน นะคะหรือคุณเองเป็นเจ้านายคนนี้เป็นลูกน้องก็ได้นะ อ่ะขอดูหน่อย ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง happy นะปัจจุบันนี้นะคะไม่ได้เสียหายอะไร นะคะไม่ได้เสียหายอะไรมีความรู้สึกดีๆต่อกันแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยอะไรมากเขาเองก็ไม่คือส่วนใหญ่จะคุยกันแต่เรื่องแบบเรื่องสำคัญเรื่องการฮิวใจกันเท่านั้นเองแต่ไม่ได้คุยกันเรื่องของความสัมพันธ์เธอชอบฉันไหมฉันชอบเธอหรือเปล่า นะ ต่อไปค่ะ เขาคนนี้คิดอย่างไรกับคุณคะ ไพ่ Justice ชัดเจนมากเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขายังอยากให้มันเป็นค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆนะคะเขามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างที่คุยกับคุณอ่ะมันก็ยังไม่ได้มีเรื่องตื่นเต้นอะไรให้เขาว้าวขนาดนั้น นะคะแต่เขาก็รู้สึกว่ามันมีความมั่นคงและทำให้เขารู้สึกดีปลอดภัยเขาชอบคุณนะไม่ใช่ไม่ชอบคุณนะแต่เขาก็แค่รู้สึกว่า มันเป็นความชอบมันเป็นความรักมันเป็นความรู้สึกดีๆความรู้สึกพิเศษนะเนี่ย Two of Cups เขาชอบคุณนะคะเขาชอบคุณเขาชอบคุณแต่มันแค่ว่า มันยังเติมไฟอะไรบางอย่างให้เขายังไม่ได้แต่เขาชอบคุณจริง นะคะ Five of Pentacles คุณเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจ นะคะเป็นที่ที่ทำให้ ทุกครั้งที่เขาคุยกับคุณเขารู้สึกว่าคุณคอยปกป้องเขาได้ทุกเรื่อง ให้คำปรึกษาได้นะคะ Hierophant ไม่พอคุณเป็นครูเป็นเหมือนครูเป็นเหมือนคนที่สอนเขาเป็นเหมือนคนที่แบบ มันเป็นอะไรที่มัน healing ใจกันอะนะคะคือเวลาที่เขาเศร้าเขาไปดูใน Facebook คุณหรือไปดูในโซเชียลมีเดียที่มีคุณอยู่ต่างๆที่ติดต่อสื่อสารกันได้ มันทำให้เขารู้สึกอยากเอาตัวอย่างคุณเป็นตัวอย่าง อาจจะแบบถ้าคุณลุกขึ้นมาออกกำลังกายเขาก็ออกกำลังกาย นะคะ แต่เขาชอบคุณ นะคะ Knight of Wands เขาสนใจคุณมากแค่ไหนคะ สนใจบ้างไม่สนใจบ้างแล้วแต่เขาชอบคุณจริงๆถ้าในเรื่องชอบ สนใจบ้างไม่สนใจบ้างแล้วแต่นะคะมันแล้วแต่ feel ของเขาแต่เป็นว่าความชอบมันยังอยู่ในใจอยู่นะ แล้วคุณล่ะคะชอบเขามากแค่ไหน คุณยังไม่รู้ใจตัวเอง แต่คุณ open กับการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปเรื่อยๆ คุณเก็บเขาไว้ใน list ของ choice คุณเก็บเขาไว้ใน list ของ choice ต้องบอกเลย นะคะคุณอาจจะมีใครอีกคนหนึ่งที่ยังคุยกันอยู่ด้วย นะคะ คนคนนี้มีแนวโน้มได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณ ที่กลับมา return หรือคนคุยที่กลับมา return นะคะหรือตัวคุณที่ยังไม่กล้าชอบคนนี้จริงๆเป็นเพราะคุณยังมีความรู้สึกของคนรักเก่าอยู่ก็ได้ทุกอย่างเป็นการสลับกันได้นะคะ โอเค เขาอยากจริงจังกับคุณไหมคะ เขาคนนี้มองว่าถ้าเขาจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันต้องให้ชัวร์กว่านี้ นะคะ เขาอยากจริงจังกับคุณในรูปแบบของคนที่เป็นเพื่อนเป็นคนที่เป็น คนคุยที่ คุยกันไปแต่ไม่รู้ว่ามันไปในทิศทางไหนแต่มันว่าเขาอยากจริงจังในเรื่องของการมีคุณอยู่เรื่อยๆในชีวิตของเขา ทีนี้ดูคุณว่าคุณอยากจริงจังกับเขาไหม Three of Pentacles คุณรู้สึกว่าเขาพึ่งได้ รู้สึกว่าเขาพึ่งได้ คุณก็คล้ายๆกับเขา คุณอยากจริงจังกับเขาแบบอยากมีคนนี้อยู่ในชีวิตเรื่อยๆอ่ะอยากจริงจังแบบประมาณเท่านี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรคะ Nine of Wands มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาอาจจะถูกย้ายเรื่องของงาน ต้องเดินทางไกล แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่คุณทั้งสองคนอาจจะต้องห่างกัน สักพักหนึ่ง แต่หลังจากนั้นมาจะกลับมาหากันคุยกัน แล้วจะมี passion ให้กันมากจากการที่หายกันไปแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงหนึ่ง มันจะกลับมามี passion ต่อกันมาก มีความรู้สึกพิเศษมาก มีการได้เริ่มต้นพูดคุยกันนะคะ สถานการณ์จะเริ่มขยับความสัมพันธ์ขึ้นมา Ace of Wands เขาจะเริ่มเปิดใจ คุณจะเริ่มเปิดใจคือจากการที่หายกันไปช่วงนึงแล้วกลับมามันเหมือนเป็นความรู้สึกคิดถึงกันมากอะ นึกถึงกันมาก นะคะ นึกถึงกันมาก แล้วแต่มันก็จะมีช่วงเรื่องของระยะทางที่เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องห่างกัน นะ แล้วก็มีเรื่องของคนรักเก่า คนรักเก่าของคุณหรือเขากลับมา มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณกับเขา ก็กลับมาอยู่ในโหมดของคนที่แอบชอบรู้สึกกันรู้สึกดีต่อกัน แต่การกลับมารอบนี้ของเขามันทำให้เขาชอบคุณมากกว่าเดิมนะ หลังจากนั้นความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะ โอเค มันจะได้แต่ส่องๆมองๆกันนะคะ ส่องๆมองๆกันในโซเชียลมีเดียนะคะ อาจจะได้มีการพูดคุยนัดเจอกันบ้าง แต่ก็ ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรคืบหน้าดูสิประตูปิดเลยอะถูกล็อก นะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะอ้าว ท้ายที่สุดเป็น Ace of Cups นะ ขออีกใบหนึ่งได้ไหม Nine of Pentacles โอเค พวกคุณจะได้ขยับสถานะค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับคำสารภาพรักจากเขา แล้วก็จะมีการได้รับ แล้วคุณก็จะตอบรับ สถานะนี้จะได้ขยับขึ้นค่ะ จะได้ขยับขึ้น แต่จะผ่านเรื่องราวคาราคาซังของเรื่องของคนรักเก่า อยู่พักหนึ่งนะ สุดท้ายจะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์นี้ค่ะ แล้วจะมีการเรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆ เป็นสถานะ เป็นบางคนเป็นแฟนเลย นะคะ บางคนสถานะเป็นคนคุย แล้วแต่พื้นดวงชะตา แต่เป็นว่า จากคนแอบชอบจะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณหนึ่งใบ Seven of Wands เขาเชื่อว่าอุปสรรคต่างๆ ที่เราจะเจอด้วยกันมันจะผ่านไปได้ นะคะ เขาอยากให้คุณเป็น buddy เป็นเหมือนคนที่อยู่ข้างๆเขาเป็นกำลังใจให้เขาแล้วผ่านไปด้วยกัน นะ ข้อความที่คุณอยากบอกเขา Page of Cup คุณมีหัวใจที่รอเขาอยู่แล้ว ขอแค่ให้เขามี reaction อะไรบางอย่างทำให้คุณเห็นว่าเขาอยากได้ใจคุณจริงๆ นี่คือข้อความที่คุณอยากบอกเขานะคะ ขอดูคำแนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ Three of Cup ความสัมพันธ์นี้ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นเพื่อนๆกันไปก่อนหรือ อยู่ในสถานการณ์ที่แบบ ไม่ใช่คู่รักจนเกินไปอ่ะจะต้องมีความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นหลายๆอย่างให้แก่กันอ่ะแล้วความสัมพันธ์ของคุณมันจะไปสู่จุดแห่งความสมบูรณ์ และมีความสุขในท้ายที่สุด นะคะ ประมาณนี้เลยนะ อ่ะโอเคค่ะ Pick a deck นะคะสำหรับ deck ที่2นะจ๊ะ กับ Pick a deck deck ที่2ค่ะ คนที่คุณแอบรัก ความรู้สึกของเขา deck ที่3นะคะ deck ที่3มาเริ่มกันเลย ความรู้สึกของคนที่คุณแอบ รักหรือแอบชอบนะคะหรือแอบมองนั่นแหละนะ จุดเริ่มต้นความรักของคุณกับเขาเป็นอย่างไรคะ บางคนมีผู้ใหญ่แนะนำให้พวกคุณทั้งสองคนรู้จักกัน นะคะหรือมีคนมาแนะนำให้คุณรู้จักกันนั่นแหละ นะคะเลยทำให้ได้รู้จักกัน ได้รู้จักกัน คุณทั้งสองคน รู้จักกันแล้วบางคนว่าระวังนะความสัมพันธ์นี้ บางคนอาจจะมีเพื่อนหรือรุ่นพี่หรือใครแนะนำให้รู้จักกันหรือผู้ใหญ่หรือใครแนะนำให้รู้จักกันแล้วเนี่ยบางคนบางท่านอาจจะไปเจอกันในผับ และอาจจะแบบ one night stand อันนี้ในบางคนบางท่านก่อนนะแต่เป็นว่าบางคนอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือหมอต้องอ่านให้กว้างมันเป็นไพ่เดวิล แต่มันเป็นความรู้สึกที่เจอกันครั้งแรกก็รู้สึกหลงไหล ในความเก่งของเขาความมีเสน่ห์ของเขานะคะเขาก็เช่นเดียวกัน นะคะมันมีความรู้สึกดีๆมากๆแรกๆเขาเหมือนวิ่งเข้าหาคุณมากๆเลยคุยกับคุณบ่อยมากๆนะคะแต่หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็อยู่ก็ห่างไปเฉยเลย พอเขามาทำให้คุณรู้สึกดีเขาก็หายไป จนตอนหลังคุณมารู้ว่าความสัมพันธ์นี้อ๋อมันเป็นคุณเป็นแค่ตัวเลือก เขามีคนอยู่ในชีวิตค่อนข้างเยอะ นะคะคนคนนี้มีคนอยู่ในชีวิตค่อนข้างเยอะ นะ แล้วความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงต่อ แต่เขาก็ยังกลับมานะ ก็ยังกลับมาแต่กลับมาทั้งที่คุณก็รู้ว่า เขาเองก็มีคนอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาเยอะเหมือนกัน นะคะหรือบางคนก็อาจจะมีคนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว นะ เอาเป็นว่าคุณมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้นะ เขาเป็นคนป๊อปนะคะแล้วก็ในกรณีบางคนบางท่านคือคุณไปรู้ทีหลังว่าอ๋อคนคนนี้เป็น LGBTQ+ ก็คือว่า ตัวเขาเองเหมือนกับเขาก็ยังไม่แน่ใจไอ้ที่เขาหายไปว่าเขาจะชอบเพศไหนกันแน่นะคะอันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะ ต่อไปค่ะเขาคิดอย่างไรกับคุณคะ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความยังไม่มีความมั่นคงมันพร้อมที่จะหลุดมือได้ตลอดเวลาแต่สิ่งที่เขาคิดคือเขาไม่คิดที่จะไปไหนจากคุณนะ เขายังอยู่ในชีวิตของคุณเขาชอบคุณมากไหมคะ ชอบค่ะ ชอบค่ะชอบรู้สึกดีเขาสนใจคุณมากน้อยแค่ไหน เขาสนใจคุณแต่ สนใจคุณเขามีวิธีการ สนใจคุณแล้วทำให้คุณ อยู่ได้แค่ตรงที่เขาจัดวางไว้ให้ว่าให้อยู่แค่ตรงไหนอ่ะ ก็คือเขาถามว่าเขาสนใจคุณมากไหม เขาสนใจคุณมาก เป็นช่วงๆคือคนเนี้ยอารมณ์เขามัน unstable อ่ะมันไม่แน่นอนนะคะ นะ แล้วคุณล่ะคะชอบคนนี้ไหม ตอนแรกคุณชอบมากเขาเป็นเหมือน energy อ่ะเป็นไฟอ่ะเป็นพลังงานดีๆที่ทำให้คุณรู้สึก พิเศษรู้สึกมีแรงใจในการทำงานลุกขึ้นมาทำงานมี energy ดีๆในการคิดงานนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกประทับใจในความ friendly ของเขา ในความแบบเข้าใจตัวคุณเข้าใจในตัวที่คุณเป็น นะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะคุณเองอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยชอบเพศเดียวกันแล้วคุณมาเจอคนคนนี้ก็ได้นะคะในกองนี้นะ กองนี้มีแนวโน้มเป็น LGBTQ+ เหมือนกันนะคะ คุณก็รู้สึกแปลกๆกับคนคนนี้เหมือนกันนะต่อไป คุณ ชอบเขาไหมคุณชอบนะคุณติดตามเขา ทุกช่องทางคุณอยากรู้ว่าความเคลื่อนไหวของเขาเป็นยังไง คุณอยากรู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงคุณชอบเขามากเขาเป็น number one ในความรู้สึกของคุณเลยค่ะไพ่ The Sun นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเพศเดียวกันมาก่อนอาจจะเป็นคนที่ชอบ เพศเดียวกันแต่มาชอบเพศตรงข้ามหรือในบางท่านคุณจะเป็นคนชอบ เพศตรงข้ามแต่สุดท้ายคนนี้เข้ามาในชีวิตทำให้คุณรู้สึกกำแพงของเพศมันกว้างขึ้น นะคะ ทางเลือกในการ คบใครรู้สึกว่ามันเปิดกว้างให้สำหรับคุณมากขึ้นอันนี้ในบางคนบางท่าน ต่อไป โอเคคุณรู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้นำและโปรไฟล์ดีเป็นคนฉลาดเป็นคนมีโปรไฟล์ดี นะคะไพ่ออกมาเป็นใบนี้เลยนะคะคิงถือเหรียญนะ หรือเขาเป็นคนใจใหญ่และแฟร์สปอร์ตอ่ะนะ โอเคเขาอยากจริงจังกับคุณไหมคะเขายังไม่พร้อมจริงจังกับใครทั้งนั้นค่ะเขามีความเสียใจเรื่องความรักอยู่ ใจเขามีบาดแผลอยู่นะคะ เนี่ยเขายังไม่คิดอยากจะจริงจังกับใครอ่ะ พอเขาจะเริ่มจริงจังกับใครก็อย่างที่บอกเขาก็ใช้วิธีเดิมหายไปกลับมาหายไปกลับมาอยู่แบบนี้ค่ะ เขาเป็นคนกลัวความเสียใจเขาขาดความรักเขาก็เลยเลือกคุยกับใครหลายๆคน เผื่อเลือกเพื่อแบบถ้าตอนฉันเสียใจตรงนี้ก็จะไปอีกทางหนึ่งประมาณนี้นะคะ คุณล่ะคะอยากจริงจังกับเขาไหม พอเขาทำตัวแบบเนี้ย คุณเลยไม่รู้เลยว่าจะจริงจังดีไหมเป็นแฮงแมนเลยคือแบบ ไม่คิดอยากจริงจัง แต่อีกใจนึงก็คิดถึงมันก็แอบเป็นความสัมพันธ์ที่ทรมานเหมือนกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะโอ้คำแรก1ถ้วยคุณทั้งสองจะได้เปิดใจพูดคุยกันนะ ได้ถึงประเด็นถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเลยค่ะ เขาจะเป็นคนเปิดประเด็นก่อน นะคะแล้วก็จะเล่าทุกอย่างกับอุปสรรคในความสัมพันธ์กับความรักของเขาที่ผ่านมา ให้คุณฟัง อย่างชัดเจนแล้วก็ เขาจะดิวกับคุณเลยไพ่ใบนี้เดทคือคุณรับได้ไหมรับได้ก็ไปต่อรับไม่ได้ก็จบโอ้ ชัดเจนมากแล้วคุณรับได้ไหมคะ คุณก็มองว่า The Fool อ่ะคุณบอกว่างั้นก็ไปกันแบบไม่ต้องมีเหตุผลอ่ะ ถามว่าคุณรับได้ไหมตอนนี้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา คุณก็ยัง 50-50 นะคะในบางคนอ่ะประวัติของเขาอาจจะ เคยมีประวัติที่ค่อนข้างไม่ดีมาหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็เรื่องของผู้หญิงเรื่องของแฟนต้องบอกคำนี้แล้วกันเพราะเขาอาจจะเป็น LGBTQ+ เรื่องของแฟนเรื่องของอะไรเขามีประวัติหลายอย่าง นะคะที่น่าเศร้าที่เสียใจอะไรอย่างเงี้ยหลายเรื่อง คุณเลยรู้สึกว่าเขามีปมมากเกินไปมันจะเป็นปัญหาต่อคุณหรือเปล่าเพราะคุณเองก็มีแผลเรื่องความรักมานะคะแล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ เขาจะอยู่ในโหมดของ ช้อยในชีวิตของคุณคุณจะอยู่ในโหมดช้อยในชีวิตของเขา เจอกันคุยกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จริงจัง ยังไม่มีอะไรที่จริงจังชัดเจนแต่แฟร์แต่เป็นความสัมพันธ์ที่แฟร์เอาตลกดีนะ ความสัมพันธ์ที่แฟร์ justice คือเขามีอะไรเขาจะบอกคุณชัดเจนอย่างตรงไปตรงมาคุณเองก็เหมือนกัน เพราะคุณทั้งสองคนก็จะเข้ากันได้ดี นะคะเข้ากันได้ดีนะ แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงขอดูหน่อยหนึ่งใบ โอเคค่ะความสัมพันธ์นี้จะมีมือที่3เข้ามา แทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์นี้ มันค่อนข้างที่จะค่อนข้างเหนื่อยเห็นไหม อัศวินถือมาถือดาบนะคะ Nine of Swords มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะมันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ตกลงกันดีลกันว่าไม่ชัดเจนแต่ก็โอเคเราก็ เหมือนคบกันแต่ก็ไม่มีสถานะนะคะมันเลยเหนื่อยแล้วแถมยังมีมือที่3เข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์อีก จุดจบของความสัมพันธ์นี้คืออะไรจ๊ะ แต่คุณยังกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ ไพ่สามถ้วย บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะเพราะว่าดูแล้วพวกคุณทันกันอ่ะคุณทั้งสองคนเป็นคนที่ทันกัน นะคะ อ่ะ มันจะได้คู่กันจริงๆจังไหมอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวอาจจะแบบรักๆเลิกๆหายไปกลับมาปรับความเข้าใจหายไปกลับมาปรับความเข้าใจ นะคะอ่ะโอเคประมาณนี้นะคะความสัมพันธ์ตรงนี้นะ อ่ะ แมสเซจที่เขาอยากบอกคุณหนึ่งใบ เขารู้มาโดยตลอดว่าคุณให้เขามากกว่าที่เขาให้คุณอีก เขาอยากบอกคุณว่าถ้ามันเหนื่อยแล้วทำอะไรเกินตัวต้องหยุด เพราะว่าเขาอ่ะก็ให้คุณ ไม่ได้ มากเท่ากับที่คุณให้เขา ในหลายๆเรื่อง แมสเซจที่คุณอยากบอกเขา เฮ้ยเหมือนคุณคุยกันเลยคุณก็รู้สึกว่าคุณก็เต็มใจที่จะให้แล้วคุณก็รับกับมันได้กับสิ่งที่มันจะเป็นคุณรู้แล้วว่าเรื่องนี้ถ้าคุณให้ไปแล้วคุณก็จะไม่คาดหวัง คุณรู้ตัวดีว่าคุณทำอะไรอยู่ประมาณนี้นะคะ คือคุณทำใจไว้แล้วกับความสัมพันธ์นี้พูดง่ายๆนะ คำแนะนำกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ <laughs> ถ้าคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้คุณลองไปเที่ยวไกลๆ ไปเจอสิ่งใหม่ไปทำอะไรใหม่ๆเพราะไพ่บอกว่าคุณทั้งสองคนเหมือนมีบุพกรรมอะไรต่อกันค่อนข้างเยอะนะคะ หรือจะไปในทางธรรมะเลยก็ได้นะ ไปทางธรรมะเลยคติธรรมหรืออะไรต่างๆนะคะ หาธรรมะเข้าช่วยแล้วมันจะดับทุกข์ดับความรู้สึกดีๆหรือพอดแคสต์ดีๆฟังแบบเกี่ยวกับเรื่องการฮีลลิ่งใจของตัวเองพอไพ่รู้ว่าคุณก็เป็นนักสู้พอสมควรดูสิไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือดาบอะคุณก็รู้สึกว่าอยากรู้อะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปสิ้นสุดตรงไหนว่าอยากรู้อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นไพ่ก็แนะนำว่าระหว่างทาง มันจะทุกข์มันจะเจ็บปวดนะ มันจะมีความปวดหัวอยู่นะ ฉะนั้นคุณต้องหาเครื่องมือ ที่เรียกว่าปัญญาแห่งทางธรรม ที่ทำให้จิตใจของคุณเหมือนเป็นเกราะ คุ้มครองเกราะหุ้ม ความคิดของคุณเป็นชุดความคิดที่ทำให้คุณผ่านเหตุการณ์ความรักครั้งนี้ไปได้นะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะการพยากรณ์นี้ยังไม่ใช่ทั้งชีวิตนะคะหรือบางคนอาจจะใช่ทั้งชีวิตมันเป็นการเสี่ยงทาย ของแต่ละคนบางคนอาจจะเป็นทั้งชีวิตเลยหรือบางคนอาจจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งปีหนึ่ง6 เดือนนะคะแล้วแต่พื้นดวงชะตา ของพวกคุณที่ได้มารับชมรับฟังคลิปนี้นะ โอเค อ่ะ ก็ อ่ะ ประมาณนี้เลยค่ะกับเด็กที่3นะคะเด็กที่3ความรู้สึกของคนที่คุณแอบรักหรือแอบชอบค่ะ